อ่ะออกก็สวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้พบกับ Eak Non Len กันอีกแล้วนะฮะวันนี้พบกับ RoV กับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อะไรวะช่างเถอะนะ อ่ะโอเคนะฮะ mage เหรอ ให้กูเป็น mage เหรอ อ่ะได้ support ได้แบนซะไอ้แจ็ค ไม่ทันแล้วล่ะ ให้เป็น mage เหรอโอเคก็ได้ เดี๋ยวจัดแบบเบิ่มเลยนะเอาไหมเอาเป็นลีน่ามาลีน่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่ะโอเคกู mage ใช่ไหม อ่ะเขาเป็น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวเป็น mage ลีน่าแล้วกัน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอเคมาเราจะมาเล่นลีน่ากันนะฮะบอกเลยว่า skin นี้มันไม่ใช่ธรรมดา บอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Don't let my voice lead you astray.
เดี๋ยวนะ เลสเตอร์
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มึงเป็นไรเนี่ย อเลสเตอร์ อะไรของมึง กูถามก่อน <laughs> ถามก่อน แสดงว่า มาหลอดหน่อย ใครฟาร์มล่ะ ใครฟาร์มล่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่มีใครฟาร์มเลยเหรอ เลสเตอร์มั่ว
เหลืออีก10 วินาที
กูฟาร์มก็ได้ อ่ะกูฟาร์ม test item อ่ะ test item มา ที่จริง จะพูดว่าไงดีอ่ะ เลสเตอร์ฟาร์มนะ แต่อย่าหาทำนะมึง ที่หลังอย่าหาทำอย่าหาทำนะกูไม่ชอบ อ้าว ชิบหายแล้ว โอ้โหมึงเวรกรรมเลย เดี๋ยวจะทักเลเตอร์ไปก่อน มึงเนี่ยนะ คือกูลำบากมาก 3-2
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด
What's it like to be me?
กูต้องฟาร์มใช่ปะ
You might have to become a planet to understand.
ได้กูจะไปทางนี้ก่อนแล้วกัน บัฟฟ้าบัฟดีนะดีกว่า
You'll like it! Why did I join League?
บอกเลยว่าความผิดมึงนะเลเตอร์
Because it's fun! Star Rhythm!
โอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัวมาก
ถอย
ในใจก็แบบ นั่นแหละ โอ้ยแตกแตกแตกโอ้ยแตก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 โอ้ยแตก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิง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 ว่ะปิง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 โอ้ตายตายกูตายกูตาย
ถอย
อย่างเงี้ยคือตายแล้วมึงไปนู่นนะโอ้โห
Here.
แล้วมึงเพิร์ดบัตรด้วยโอ้โหเอาเข้าไปมึงโลกนี้มันช่างประหลาดประหลาดชิบหายเลยกูเล่นอะไรเนี่ยกูเจออะไรกับทีมไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอเค ช่วยกันหน่อย
ถอย
ช่วยทำมาหากินกันหน่อย ได้โปรด
I love this view.
ได้โปรด
รอก่อนกำลังไป
ช่วยทำมาหากินกูหน่อยได้โปรดเพื่อน โอ้โหแล้วกูต้องมาตีอย่างเงี้ย ป่าเอาไงดีเอาเวทแล้วกันสัตว์ไม่รู้ทำยังไงแล้ว
You'll like it.
รอก่อนกำลังไป
ก็มาลำบากกูอีก
Listen carefully.
ไป ไปพลังขึ้น รอเส้นก่อน ไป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 ตายตายมึงไม่ตายวะมันไม่ยอมตาย
An ally has been defeated.
มันไม่ยอมตาย วูคองอยู่ไหน จ้าเอวูคอง
กำลังไป
Enemy double kill.
วูคองอยู่ไหนวูคองวูคอง
What's it like to be me?
An enemy has been defeated.
วูคอง
You might have to become a planet to understand.
โอเคอยู่ตรงนี้โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวกูไปฟาร์มก่อนนะ กูอยู่คนเดียวไม่ไหวเนี่ยกูฟาร์มคนเดียวเนี่ยมึงเห็นเปล่าเนี่ยฟาร์มเช้ากับเพื่อนเลยบ้า
Don't look at me.
แตกไงกูก็ต้องแตก
Might eat you.
แตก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 ครับแตกกูแตกเนี่ย โอเค โอเคโอเค คือกูลำบากมากเพื่อนอเลสเตอร์กูลำบากมากมึงเข้าใจกูไหมฮะ มึงเข้าใจกูเปล่า มันหอยอะไรกันนักหนา โอ้โหปึ๊บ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 รอฉันกัน
Is it because of you?
ลำบากคนอื่นมาลำบากกูอีก นะ มันไม่ทำงี้ไม่ได้นะเลสเตอร์ทีหลังอย่าทำงี้นะทีหลังอย่าหาทำขอร้องได้โปรด นะ มึงกี่ดังเลยเพื่อน
โจมตี Abyssal Dragon
เอาจริงดิ เอาจริงดิเพื่อน
โจมตีต้องการกำลังเสริมเดียวเซียน
เจียวเซียน เจียวเซียน เจียวเซียนเจียวเซียน
ต้องการกำลังเสริม
An ally has been defeated.
เนี่ยมึงก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อน มึงก็เป็นอย่างเงี้ย เอาให้มันดีๆไม่ได้เหรอฮะแอมดีไม่ใช่เลยครับ
Why did I join
โจมตี
It's fun.
กูลำบากมาก
You'll like it.
ถอย
อาหาอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ เฮ้ย แตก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  แตก
You have defeated an enemy.
ไม่ไม่ไม่นะไม่เอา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  แหมอันติพร้อมเลยนะ อันติพร้อมบวก
What's it like to be me?
ถอย
อันติพร้อมบวก
You might have to become a planet to understand.
สกัด กั้นสิวะ จัดฟาดฟาด เจ้าอิดรอฉันกัน
You have defeated an enemy.
ไปไปจัดไป
Double kill.
แม่งเงี้ยแหละให้มันยิงสิวะ กูเหนื่อยกูเหนื่อยมากอเลสเตอร์กับมึงเนี่ยกูเหนื่อยมากๆ วันพระวันเจ้าไม่เป็นกันเลยเนี่ยเรียกวันพระใหญ่เนี่ย นะ อะไรอะไรก็ไม่อยากเล่นฟาร์มกัน อยากรู้เพราะอะไรคือผมงงว่าคือตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ยแบบ เฮ้ยคนอื่นจะต้องฟาร์มกันนะแต่พอแบบมาช่วงหลังๆเนี่ย
Is it because of you?
ไม่ค่อยอยากฟาร์มกันเพราะอะไร
ฝากดูแลป้อมด้วย
เพราะโดนด่าครับเพราะกูโดนด่าไง แม่งห่านจิกโอ้ยปวดหัว ปวดหัวกับ หัวจะปวดเข้าใจใช่ไหม
An ally has been defeated.
แม่งหัวจะปวดมาอาลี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 แม่งเลยใช่ อาลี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 อะไรอะไรอะไร เออ ใครมีพาราสัก 2-3 เม็ดมั้งปวดหัวมาก ปวดหัวมาก
Don't look at me.
มียาพาราไหมตัวเอง โอ้ ตายตายมามามาอาลีลีลี
An enemy has been defeated.
ลีลีลี ลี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  อาชึบอาชึบอาชึบช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย โอ้ยแม่งเอ้ยมีใครช่วยกูเลย
Shut down. Your team has destroyed a tower.
แต่ก็
ถอย
ป้อมแตกไปแล้วแต่ป้อมกลางก็จะแตกอะเพื่อน
ถอย
โอ้โหดีดีดีไม่น่าโอเคไม่น่าโอเคนะ
ถอย
ฟาดฟัดเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าโงคงเข้ามาคือจบเลยนะเอาก็มาจบเลยนะ โอเคทีนี้ล่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จัดไป
Nahon Nasaparan Evo Panen.
ปวดหัวเลสเตอร์มากเนี่ยแล้วแบบผมไม่ค่อยเก่งฟาร์มนะคือแบบไม่ค่อยได้เล่นฟาร์มจริงๆ เพราะตอนแรกคือจะเล่นฟาร์มเนี่ยแต่แบบไม่ได้เล่นอ่ะโดนแย่งก่อนตอนแรกๆแบบสมัยแรกๆอะเล่น
โจมตี
RoV เนี่ยนะแต่พอตอนเนี้ย ไม่อยากได้ฟาร์มกันเพราะอะไรอยากรู้จริงๆนะ คนที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่ก็ต้องฝึกใช่ไหมพอจะฝึกไม่ได้ก็โดนพวกมึงด่าเนี่ย ก็โดนไอ้คน meta ใหม่ก็ด่าเนี่ยคือมึงจะอะไรกันนักกันหนา
มาซุ่มโจมตีกันเถอะ
เต็ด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 มาเล่นกัน ปาบ
An enemy has been defeated.
กูจะโดนเลยกูจะโดนนะกูโดนเพื่อนโดนเอ้ย เออ
ถอย
<laughs> มึงเข้าใจความเปราะบางของ mage ไหม
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วดูคือ อเลสเตอร์แทนที่มึงจะไป
โจมตี
ตอนเนี้ยความคาดหวังผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
An ally has been defeated.
เทลละ แตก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 ไป
An ally has been defeated.
แตกไม่แตกว่ะเฮ้ย มึงไม่แตกเลยโว้ แตก
Dragon and Slayer have evolved.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่แตกอ่ะ โอ้โหไม่ดูแลครับมันไม่ทันแล้วล่ะ ยังไงก็แตกก่อน
โจมตี
Your tower has been destroyed.
เตียวเซีย
ไม่เตียวเซียนไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ เออ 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 เออเออ ไม่ไหวครับ <laughs> ผมไม่ไหวจริงๆเนี่ยโอ้โหได้กูตามเงี้ยนะไม่ไหว จริง
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เอ้ยระวัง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 เตียวเซียนระวังเตียวเซียนระวังเตียวเซียน
ถอย
โอเคโอเค เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
An ally has been defeated.
เออ อือหือ
You have been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เออ
Enemy ultimate.
คือลำบากมากครับมีหน้าลำบากชิบหายเลย
An enemy has been defeated.
เออยิงเออได้ได้ยิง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 ไปเรื่อยๆยิงไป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 ยิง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 เออเออยิงยิงเออเออยิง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 ไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเออยิงยิงเดี๋ยวก็ตาย
Double kill. Aced.
เออ
Nice.
กูละปวดหัว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Triple kill.
โอ้ย คือผมบอกจริงนะ ปวดตับชิบ หาย
Your team has destroyed a tower.
ดูเลเตอร์มึงไม่ไปเลยเหรออะไรเลยเหรอ
โจมตี ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย เคลียร์ creep เลน
ผม
Dark ที เคลียร์เลนก่อน
ไม่ไหวจริง
Why did I join Wave?
เคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลน ก่อน เคลียร์เลนก่อน ไม่ไหวจริง
Because it's fun.
ถ้าผมเล่น mage แบบธรรมดามันก็มันได้แล้วล่ะแต่นี่คือไอ้เลเตอร์โอ้โหกูละ
มาซุ่มโจมตีกันเถอะ
ชอบเลย ชอบเลยเชียร์แล้วครับเชียร์แล้วครับเชียร์แล้วครับ โอ้ย
โจมตี
ฮอตไม่ทน ไม่ทัน
You have been defeated.
เออไปเลยเออยิงไปเลยเออ เออไปต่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 อ
โจมตี
ยิงต่อยิงต่อยิงได้ยิงได้เออยิงไปเออเออเออได้ได้โอ้ยของก็เออยิงเออนั่นแหละเนี่ยผมบอกเลยว่าความคาดหวังพี่อยู่ที่เทลแล้ว
Double kill. Triple kill. An ally has been defeated.
เทลฝากด้วย ฝากด้วยนะ
โจมตี โจมตีป้อมก่อน
กูเข้าใจ
The one you've all been waiting for, Liliana, is here.
แล้ว แบบ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ปวดหัวจริง แล้วมันจะเกิดได้ลีน่าเนี่ยฮะเมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ย
Wave!
ถอย
ถอยโอเคถอยก็ถอย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
You'll like it! Switch!
ตอนนี้ลิงเกิดแล้วไปหากูลิงอยู่ไหนลิงอยู่แถวไหน
โจมตี Abyssal Dragon
ได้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 อะลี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  โอเคลิงอยู่นู่นใช่ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Star Rhythm!
โอ้โหผมแบบ ผมนี่อึ้งกิมกี่เลยไอเลสเตอร์เนี่ยไปคุ้มกันคุณหน่อยสิ ทำงานแบบคุ้ม
โจมตี Abyssal
คุ้มหน่อยให้มันคุ้มเข้าใจไหม ได้เลยซุ่มโจมตีใช่ไหม โอเค กูขอนี้นะ กูขอใช่ไหมเพื่อนอยากได้มาแล้ว ขอคีป โอเคโอเคโอเคอ้าวเสร็จกูสิ ความ
An ally has been defeated.
โอ้
Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ใครได้ดาร์กวะมันเหรอหรือเรา อ้าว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 
What's it like to be
Shut down.
อ้าวอ้าวอ้าว
ถอย
Might have to become a
ถอยถอย
An enemy has been defeated.
ถอย ถอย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 มาเล่นกัน
An ally has been defeated.
ตายห่า จบ
Enemy double kill. You have been defeated. Aced.
ตายตายห่า เลเตอร์น
Your tower has been destroyed.
ี่ อย่า
เคลียร์เลนก่อน
โอ้ไม่อยากพูดแล้วคิมครับ
ถอย
ถอยต้องถอยแล้ว คือเราได้เลนกลางไปนะ
ล้างเลนก่อน บวก
An enemy has been defeated.
ล้างเลนก่อน
Liana is here.
มันไปไหนกันนักกันหนาวเนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย อ่ะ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  อ่ะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ย มึงก็ยิงกูจังเลย
เอา
You'll like it.
บวก
บวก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 อะไรเออ
An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เนี่ยพี่หลิวเนี่ย
ต้องการกำลังเสริม
คนเนี่ย เข้าไปเดียวเนี่ยเรา
เออ
I love this feeling.
ปวดหัว ตัวร้อน
รอก่อนกำลังไป
ครับครับโอเคโอเคโอเคลงกลุ่มลงกลุ่มลงกลุ่ม
รวมตัว
เดี๋ยวใจเย็นรอก่อนรอก่อน รอรวมก่อน
Star Rhythm!
ไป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 
รีบเข้า
รวมตัว
คือเข้าใจเพื่อนกูรีบเข้าจริงๆอย่าให้จบ
Don't look at me.
ถอย
Might eat you.
ถอยครับ
ถอย
ดันเว็บขึ้นก่อน เราไม่มีคลิปกันเหรอ อย่าเข้าโล่งๆดิ ดันเว็บขึ้นก่อน
กำลังไป
นี้ ก็อ่อนอยู่ เจอนี่จังหวัดเนาะนอนโอ้ยเจอมิกอีกแล้วผมไม่ได้เรียนคอมเลยแล้วทำไม
โอ้ย
อะไรนะ แล้วทำไม
Why am I here? Is it because of you?
รวมตัว
อ่าฮ่าเสร็จกูสิครับ
Ultimate.
ความชิบหายมาเยอะเลยพวกมึงแล้ว
อยู่บนกัน
An ally has been defeated.
เฮ้ย
โอ้ยแล้วปล่อยเดี๋ยวเตียวเซียนดันกลางอะไรเนี่ยไม่ดูบ้านอ่ะฮัลโหล
โจมตี เตียวเซียน
มันดัน
กลับไปกันบ้านก่อน
ยังไงล่ะคลิปอยู่นี่
Executed.
โอ้แล้วไม่โอ้ยเฮ้ยแฮนี่
เอาละ
ดูดี
Infinite Slayer has appeared.
เออ
Prepare for the final battle.
จบปะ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  กูนี่ปวดหัวเลย อะไรของมึงวะเลเตอร์
ๆเมื่อกี้มันเปิดไมค์น่าจะมี
ขอให้พาทำโทษอย่างหนัก ไอเนี่ยขอให้พาทำโทษอย่างหนักเลเตอร์เนี่ย
เนี่ย อ๋อเน็ต
รายงานดิ เลตเตอร์น่ะ ออกมาเสียเวลา
The universe unfolds around me.
โอ เคนะฮะ สกอร์อาจจะไม่งามเท่าไหร่ บอกเลย
อืม
ปวดหัว
เลเตอร์
กูปวดหัว โอ้กูว่าอะไรไงนี่ไงมึงไม่เล่นอ่ะจำชื่อได้ดีนะฮะ นะฮะตามกฎนะตามกฎนะออกก่อกวนโยนเกมกี่คะแนนโชว์สิ6คะแนนเองเหรอ โอเคก็ประมาณเนี่ยแบบบอกแล้วว่าแบบโอ้โหฟาร์มแบบ คือผมบอกเลยว่าเทลอะตัว MVP เลยที่ผมบอกตั้งแต่ในเกมแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมแต่เท่าดิวเรียนลิงโดนแจกบ่อยมาก ที่จริงถ้าคาเฟนี่ฟาร์มที่ผมว่าไม่รอดจริงๆนะฮะ โอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมนะสำหรับวันนี้หัวร้อนชิบหายเลยนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ